รัฐบาลเนี่ยได้ถอดบทเรียนจากโครงการบ้านเอื้ออาทรแล้วหรือยัง เพราะมีข้อมูลจากประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยก็มองบอกว่าโครงการบ้านเพื่อคนไทยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ณเวลานี้ เพราะถ้าเราไปดูสถานการณ์การครอบครองบ้านเอื้ออาทรตอนนี้ กลับตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้เป็นผู้มีรายได้น้อยทั้งหมด บางคนซื้อเพื่อเก็งกำไรก็มี ปล่อยเช่าก็มี ราคาก็แพงขึ้น หรือบางคนนำมารีโนเวทขายในราคาแพงกว่าครับ หากรัฐบาลอยากจะช่วยให้กลุ่ม First Jobber ตั้งตัวได้ มีบ้านหลังแรกได้ อาจจะต้องไปดูโครงการบ้านที่เป็นบ้านมือสองที่ยังขายไม่ออก หรือว่าบ้านที่สร้างขึ้นมาผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดบริเวณชานเมือง ราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท มาให้กลุ่ม First Jobber เขาได้ซื้อขายกัน ปล่อยแบบสินเชื่อง่ายๆแบบนี้ อาจจะตอบโจทย์มากกว่าหรือไม่ครับ
ไอ้กรณีที่ใช้ที่ดินของการรถไฟเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะครับผมตีไว้ตารางวาละสามแสนนะหลงจ้วงตรงนั้นสิบห้าไร่ก็พันแปดร้อยล้านเอามาสร้างบ้านให้ชาวบ้านอยู่เนี่ยครับโอ้โหมันเอ่อมันมากเกินไปสู้แล้วก็เป็นที่ดินตามป่าเขาเอ่อป่าป่าเสื่อมโทรมเนี่ยเอามาแบ่งให้ชาวบ้าน ยากไร้ทำมาหากินนั้นเรื่องหนึ่งแต่นี่ชาวบ้านพอมีพอกินเขาซื้อบ้านในตลาดเปิดได้อยู่แล้วพาไปให้เขาเนี่ยแถวนั้นเนี่ยครับมีบ้านที่ตอนนี้มีบ้านที่ราคาต่ำกว่าสามล้านมือผู้ประกอบการเนี่ยประมาณหนึ่งแสนหน่วย แล้วก็บ้านมือสองอีกประมาณสองแสนหน่วย เราช่วยเขาไม่ดีกว่าหรือเราก็สามารถที่จะขายบ้านได้แล้วก็จะได้ไปใช้หนี้หรือไม่ก็เอาไปต่อทุนทำธุรกิจธุรกิจจะได้หมุนเวียน
ไม่ได้หมายความว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้คุณผู้ชม หากว่าจะเดินหน้าโครงการนี้จริงๆ มีอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน บอกว่าอาจจะต้องถอดบทเรียนจากโครงการบ้านเอื้ออาทร เช่น หากจะให้มีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนสัญญา รัฐบาลอาจจะต้องไปตรวจสอบรายได้ อายุของผู้ครอบครองรายใหม่ เพื่อไม่ให้บ้านเนี่ยตกไปอยู่ในมือของคนที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ หากำไรจากโครงการบ้านของรัฐครับ
คืออย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเราซื้อบ้านเพื่อคนไทยก็เหมือนกันนะก็ประกาศไว้บอกว่าเนี่ยพอคุณจองไปแต่ไม่รู้จนหรือไม่จนนะเพราะว่าอย่างลูกผมเนี่ยก็เป็นลูกคนไม่จนนะเพราะผมก็ไม่ไม่จนเนี่ยครับแต่ไม่มีบ้านใช่ไหมผมก็ให้เขาไปแกล้งจองได้ นะซึ่งอาจจะจับฉลากได้คนจนจริงไม่ได้หรอกไอ้คนที่ไม่จนอาจจับฉลากได้แน่นอนเลยนะครับแล้วบอกว่าอีกห้าปีข้างหน้าเข้าไปขายต่อได้แล้วเหมือนกับบ้านเอื้ออาทรเลยอีกห้าปีก็ขายต่อได้เลยตกตกลงว่าก็เอาไปปล่อยให้ชาวบ้านเซ็งลี้อย่างนี้นี่ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ